สวัสดีครับผมเบริฟเฟอร์นี่คือเกม The Last Bully เอ้ย The Last Berry เอ้ย The Last ทบานเอ้ย The Last of Us เอ้ย ถูกแล้ว part ที่ 12 จิมก็เปรียบแล้ว ว้าว yeah
We gotta be careful.
ต้องระวังนะ
Next to one of their lookout areas.
เราอยู่ข้างรังมันเลย
This is just you and your daughter.
นี่คุณมากับลูกสาวเหรอ
We're not related.
เราไม่ได้เป็นญาติกัน เราเป็นเหมือนกับ
I promised someone I'd look
ผมรับปากใครคนหนึ่งไว้
Yeah,
ว่าจะดูแลเธอ
I can appreciate that.
เย่ก็น่าชื่นชม แล้วก็อย่างหนึ่งที่ลืมไป ไอ้กุ้งเหี้ย มีคนขอมาครับ โทษทีคุณผู้ชมอาจจะตกใจหน่อย เพื่อนผมมันชื่อไอ้กุ้งครับ มันบอกอยากโดนด่าออกคลิป
Right.
Sweet.
จัดให้เขาไป แวะเก็บของแป๊บ พวกมึงรอกูได้อยู่แล้ว กรรไกร พลังเต็ม ยา10 weapon sway up และน่าจะโคตรนิ่ง ต่อไป up distance ดีกว่า ระยะฟังเสียง เอาให้ไกลขึ้น ทีวีโคตรโบราณ เอลลี่อารมณ์ดีเนาะ ห้องน้ำ เน่าเน่า ห้องที่เต็มไปด้วยโปสเตอร์ น่าจะเป็นห้องเด็กวัยรุ่น นี่มีคอมด้วยวิธีเกมเมอร์
Ellie,
เอลลี่
found another one of them comics you've been reading.
เจอหนังสือการ์ตูนที่เธออ่านด้วยล่ะ Deep Face ไม่ต้องแปลแล้วกัน หนังสือการ์ตูนช่างแม่ง โอ้โห ตัวจริงว่ะ มี The Transporter ด้วย แต่เปลี่ยนชื่อ คอหนังคอเกมจริง อันนี้น่าจะเป็นห้องพ่อแม่เขา เลี้ยงนกซะด้วย ระเบิด ปืน ยา ห้องนี้เรียกได้ว่าพร้อมรบ ทิ้งปืนเอาไว้แต่ตัวไปไหน ดีแล้วที่แวะมา ไปต่อ เสียงเหมือนอะไรหล่น วัตถุชิ้นใหญ่ๆ อยู่บนหัวเรา น่าจะแค่เสียง ambient เฉยๆ ไม่มีอะไร เป็นอพาร์ตเมนต์ที่โคตรวังเวง ตรงนี้น่าจะเป็นห้องเด็ก เนอร์เซอรี่
Wait, wait.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Everyone be quiet.
ทุกคนเงียบก่อน
Get away from the windows.
ก้มลงอย่าโผล่หน้าต่าง มันยังขับรถล่าอยู่เลยวะไม่เลิก
They're gone.
มันไปละ
Man, that fucking truck.
แม่งเอ้ย ไอ้รถ เหี้ยนั่น
It's been hounding us ever since we got in this damn...
แม่งไล่ล่าเราตั้งแต่มาถึงที่นี่
Sam, what are you doing?
แซมทำอะไรอ่ะเปล่าซะ
Nothing.
หน่อย
Get rid of it.
เอาทิ้งไป
My backpack is practically empty.
กระเป๋าผมว่าง
What's the rule about taking stuff?
กฎของการหยิบของคืออะไร
It weighs like nothing.
มันแทบไม่มีน้ำหนัก
The rule. What is it?
กฎว่ายังไง
We only take what we have to.
หยิบเฉพาะของที่จำเป็น
Right.
ใช่
Now come on.
ไปได้ละ ตามประสาเด็กเนาะก็อยากได้ของเล่น
How far is this place?
ไกลแค่ไหน เนี่ย
We're close.
ใกล้แล้ว
Real close.
ใกล้มาก อีกนิดเดียว เป็นเนอร์เซอรี่ในอพาร์ตเมนต์ มีของขาย ที่เคยมีเด็กอยู่มากมาย ไปออกหลังร้าน ทำไมต้องก้มก้มก้มกูก็ก้มตาม เชี่ยมีคน
What'd you find? Ellie,
เอลลี่
you watch our back.
ระวังหลัง ได้
Sam,
They're long gone.
stay with her.
แซม
So where are the others?
อยู่กับเอลลี่
They wanted to give it another once over,
คนอื่นอยู่ไหน มันจะไปตรวจดูอี กรอบ
so they didn't miss anything.
ไม่ให้พลาดอะไร
All right. Keep an eye out over there.
โอเคหาให้เจอ
I'll check this out.
กูเช็คที่นี่เอง เช็คที่อะไรมึง ยางสด ฝากลูกเมียข้าด้วย เปิดก่อนได้เปรียบ เว้ย
We did it.
เราทำได้
Not bad, old timer.
ไม่เลวนี่ตาลุง เราทำได้เฮียอะไร กูนี่ทำได้ กูเป็นคนขว้าง ไอเวรนี่แย่งผลงาน เฮ้ยตรงนี้ไม่มีอะไร สองตัวเองเหรอวะ
Come on. Up on this truck.
ไป ขึ้นหลังรถบรรทุก ต่อขา ตามมันไป แถวนี้ไม่ปลอดภัยครับ ยังมีนักล่า เฮ้ย มีคน ไหน โอ้ยมีจริงๆด้วย อีกสองว่ะ ติดอาวุธทั้งคู่ ธนูเหลืออยู่4ดอก เสียดายว่ะ เก็บไว้ stealth ดีกว่า ถ้ามันมีแค่2แล้วไม่ได้ใส่เกราะ ยิงแม่งเลยก็ได้นะ โอ้โห หันมาทางนี้ จงใจเปิดศึกกับกูชัดๆ ปืนพก sniper ลั่นกระบาล แตก2 <laughs> Easy kill เสือกยืนโผล่หัวให้กูยิงง่ายๆ สบายเลยคราวนี้ ไม่ drop กระสุนหน่อยวะ ตอนนี้โคตรต้องการลูกธนู เราใช้ไปเยอะ เอลลี่ กำลังปีนตาม
Through this door.
ประตูนี้
You sure it's safe, being so close to them?
แน่ใจเหรอว่า ปลอดภัย อยู่ใกล้พวกมันขนาดนี้
I'm the only one with the key, man.
ผมมีกุญแจอยู่คนเดียว
And where'd you get that?
ไปเอามาจากไหน
I killed one of them.
ฆ่ามันได้ตัวหนึ่ง
He won't miss it now.
มันไม่ได้ใช้ละ
Everybody through.
มาเข้ามา มันยึดสำนักงานเป็นรังลับว่ะ ไหนดูสิเข้ามา
Back here.
มีคอม มีโต๊ะทำงาน อ๋อ ที่นี่เป็นบริษัทสถาปัตย์ Architecture ห้องประชุม เฮ้ย บนพื้นมีอะไรด้วย
So,
แล้วเธออายุเท่าไหร่ ฉันเหรอ 14 แล้วนายล่ะ
Same?
เท่ากัน
14, huh?
เอ็งเนี่ยนะ 14 ก็ใกล้ๆนั่นแหละ
All right.
<laughs> โอเค 14 ก็ได้
I am.
ก็ 14 จริงๆ จำอายุตัวเองไม่ได้ไงวะ โอเค คุยกันเสร็จแล้วนะ กูจะได้อ่าน ต้องแปล dialogue ก่อน แล้วค่อยแปลเอกสารเดี๋ยวมันทับกันแล้วจะงง เมื่อกี้เอกสารชื่อว่า Trial Note ยาวโคตร มา เรามีการพิจารณาโดยเปิดเผย หลังจากที่วัยรุ่นจำนวนหนึ่งจากกลุ่มเรา ไปฆ่าครอบครัวที่เดินทางเข้ามาในเมือง ฉันมั่นใจว่าพวกนั้นต้องถูกลงโทษเพราะแหกกฎ แต่หัวหน้ากลับบอกว่าเด็กพวกนั้นทำให้เราได้เสบียงเพิ่มจากการปล้น ไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลย และมันไม่ได้จบลงแค่นั้น เขายังสั่งให้พวกเราทุกคนผลัดเวรกันออกไล่ล่าผู้รอดชีวิตในพื้นที่ และปล้นของเอามาไว้ที่แคมป์ ทุกคนเงียบสักพัก เราเดินออกมาเมื่อมีสมาชิกกลุ่มสองคนตะโกนใส่กัน ไม่ยอมรับกฎใหม่ เขาไม่มีสิทธิ์มาสั่ง เราไม่ได้ต่อสู้กันมาเพื่อทำแบบนี้ ฉันไม่กล้าแม้แต่จะเปิดปากหรือกระดิกนิ้ว เพราะคนเดียวที่มีจริยธรรมถูกฆ่าต่อหน้า สัปดาห์ต่อไปคือเวรของเราที่ต้องไปล่า อ๋อเข้าใจละ คือกลุ่ม hunter พวกนี้มันไม่ได้เป็นโจรแต่แรก มันมีการฆ่าคึกคะนองเกิดขึ้น เราได้ของมา มันเลยเปลี่ยน นโยบาย
Here we are.
โอเคถึงละ ฆ่าเพื่ออยู่รอด คนล่าคน เลยกลายเป็นโจรตั้งแต่นั้น มันมีที่มา
Welcome to my office.
ยินดีต้อนรับสู่ออฟฟิศผู้บริหาร
How long have you guys been holed up in here?
อยู่นี่นานยังอ่ะ
A few days.
2-3 วัน
We found a bit of food, though.
เราเจออาหารด้วยนะ มาสิ
Blueberries.
บลูเบอร์รี่ไหม
Found a whole stash of them.
เจอเป็นลังเลย
You want some?
สักหน่อยนะ
No.
ไม่เอา
Hey man, relax.
เฮ้ใจเย็นพวก
We're safe.
เราปลอดภัย
So why haven't you left?
ทำไมถึงยังไม่ไป
Been waiting for the right opportunity.
ก็รอโอกาส
And?
แล้วยังไงต่อ
Here.
มานี่
Check this out.
มาดูนี่ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ให้เห็นกับตาเลย โอ้ โหย
Look at these sons of bitches.
ไอ้พวกเฮียนั้นแม่งอยู่ เป็นกลุ่ม
Every day they congregate down there,
มันรวมตัวกันอยู่ ที่นั่นทุกวัน
guarding that damn bridge.
เฝ้าสะพาน
Come nighttime, it's down to a skeleton crew.
พอตกดึก เป็นหน้าที่ของทีมกู้ซาก
After sunset,
เมื่อตะวันลับฟ้า
that's our window.
นั่นละโอกาส
Most of them gone,
พวกมันไม่อยู่
sneak right past them.
เราก็เนียนผ่านไป น่าจะได้อยู่นะ
That could work.
Oh, it'll work.
มันต้องได้สิ
It'll definitely work.
มันต้องได้อยู่แล้ว
Wow.
ว้าว
All right, ready?
Ow!
ได้เพื่อนเล่น
Blueberry hurt you?
เจ็บไหมนะ่ะ
It's been a while since that boy even cracked a smile.
นานแล้วที่เด็กคนนั้นไม่ได้ยิ้มออกมา
She doesn't seem bothered by all this.
เธอดูไม่เดือดร้อนอะไรเลยนะ ไม่ตอบ
So where were you heading?
แล้วนายต้องการไปที่ไหน
Heard the Fireflies are based to the west somewhere.
ได้ข่าวว่า กลุ่มหิ่งห้อย ตั้งฐานอยู่แถวตะวันตก ที่ไหนสักแห่ง
We're gonna join up with them.
ผมจะไปร่วมกับเขา เหรอ
Something funny?
มีอะไรตลกเหรอ
Oh, it just seems like there's a lot of people putting their stock on the Fireflies these days.
ก็แค่ดูเหมือน ว่าคนส่วนมาก ชอบฝากชีวิตไว้กับกลุ่ม หิ่งห้อย
Yeah, maybe there's a reason for that.
ใช่บางทีมันอาจจะมีเหตุผล นะ
So you don't know where they are, and you're just gonna drag him across the country to find them?
นายไม่รู้ด้วย ซ้ำว่าพวกนั้นอยู่ไหน จะลากเด็กข้ามประเทศเพื่อตามหา กันเหรอ
I tell you what,
จะบอกเลยให้ นะ
how about I worry about my brother and you worry about your girl?
ผมห่วงน้องชายผม ส่วนคุณก็ห่วงเด็กคนนั้นไป ไม่ต้องมายุ่ง
Easy.
ใจเย็นสำลี
We're looking for the Fireflies too.
เราก็ตามหากลุ่มหิ่งห้อยเหมือนกัน เฮ้ย มาเก๊กใส่อีก <laughs> เขินเลย ไอเวน
This is us.
เราอยู่นี่
There's an abandoned military radio station just outside the city.
มันจะมีสถานีวิทยุกองทัพบก อยู่นอกเมือง
Any survivors from our group, they're supposed to meet us there
คนในกลุ่มเรา ใครก็ตามที่ยังรอดชีวิต
tomorrow.
คงไปรวมกันที่นั่นพรุ่งนี้
You and your girl, you want to join us.
คุณกับเด็กผู้ หญิงถ้าอยากจะไปกับเรา
It goes down tonight.
ก็ต้องคืนนี้เลย
I guess we best rest up.
งั้นก็ต้องพักผ่อนนอนเอาแรงๆกันแล้วล่ะ เอ้ย นอนเอาแรง เออ พักซะบ้าง ลุยกันมาตั้งหลาย part โจเอลไม่ค่อยได้นอนเลย ลุยอย่างต่อเนื่อง ไปเอาแรงมาจากไหน
He says it's time to go.
เขาบอกว่าได้เวลาแล้ว โอเค อย่างน้อยก็ได้พักบ้าง
Now we're going to be moving fast, okay?
เราจะ ไปอย่างเร็วเลยนะ
So no matter what, you stick to me
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไร ขึ้น
like glue. Like glue.
ตามพี่ไว้แบบกาว
Like glue.
เหมือนกาวเลยนะโอเค
Got it. Good. Good.
ดีดี
All right.
เอาละพร้อมไหม
Y'all ready?
Yeah.
พร้อม
Okay.
โอเค ถ้าพร้อมแล้วกินข้าวได้
All right, y'all stay close, okay?
โอเค ทุกคนตามมาใกล้ๆนะ
You tried this before?
เคยลองป่ะ
Yeah.
เคย
That's comforting.
โอ้โห โคตรมีกำลังใจ
Relax, old man.
ใจเย็นตา ลุง
I just hope you know the way.
หวังว่าจะรู้ทางนะ เคยทำมาแล้ว แล้วมาทำอีกรอบก็แสดงว่ามึง fail มารอบนึงแล้วไง อ่ะ fail อีกสักทีจะเป็นยังไง
This way.
คราวนี้มากับโจเอลเว้ย ไม่ fail หรอก มากับโจเอลเท่ากับมากับทหาร100 คน กูบอกเลย <laughs> เก่งชิบหาย ยิ่งกว่าหน่วยรบพิเศษ โจเอลนี่มันเป็นอะไรกับกัปตันไพรส์ป่ะดีกรีความโหดไม่ต่างกันเท่าไหร่ ปิดไฟฉายก่อน มันย่องละ มันย่องละ อ่ะ มึงก้มกูก็ก้มตาม ข้างหน้า โอเค
Let's try to take him out quietly.
ไปเก็บมันเงียบๆนำเลย
Hey, I'll follow your lead.
All right.
เดี๋ยวตาม
How you doing?
เป็นไงบ้าง นำ เหี้ยอะไรมึงอะนำกู
Just trying to keep warm. How's it looking out there?
ต้องการไออุ่นวะข้างนอกเป็นไงบ้างวะ
We put down some infected.
ไม่ต้องพูดมาก จับแม่ง ล็อกคอ stealth สามัคคี หลับแน่นิ่ง ไม่มีวันตื่น
Okay, everyone move up.
โอเคทุกคนตามมา เฮ้ย เสียงปืน ข้างนอก ตรงด่าน มันยิงอะไรบางอย่าง ได้ของเพียบครับเลยแล้วกัน ชิป ต้องใช้ จัดมาให้เต็ม โมโลทอฟ ระเบิดควัน เต็มสูบ เก็บ เอา Defender มาเตรียม 2 ตัวเท่าที่เห็น มันยิงอะไร ยิงผู้ติดเชื้อเหรอ น่าจะใช่แล้วล่ะ เฮ้ย ได้ยินปะ Clicker เออ ได้ยินแต่ไม่เห็นว่ะ 3 ตัว สาดแสงไฟ นั่นไงเห็นละเห็นละโดดข้ามจังหวะนี้ละ มันสนอย่างอื่นอยู่ เข้าไปประชิดตัว ให้ได้ไกลที่สุด ประมาณนี้ สองตัวหันหัวมาทางเดียวกันโอ้โดนแล้วเว้ย เห็นปะวะ ไม่เร็ว ข้างบนไม่เห็น มันมืด ต้องเก็บตัวล่างก่อน เก็บตัวล่างให้ใกล้ข้างบนให้มากที่สุด ให้อับสายตา เฮ้ยมันเดินกลับมาว่ะชิบหายละ ขวด เบี่ยงประเด็น หันไป
Yo, Joel, there's a guy on that light up there.
โยโจเอลจัดการได้ไหมเห็นละไอ้เชี่ยแม่งแค่หันไปมันเดินไปอีกอะ นิ่งๆนิ่งๆเออมึงยิงไปมึงยิงไป นั่นแหละสวยสวยเข้าไปจับ กระซวกเร็ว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  เหี้ยได้อยู่ ข้างบนไม่เห็นนะครับ ไม้กระดานบัง เหี้ยดี กันไว้ก่อนเผื่อมันโดดลงมา เครื่องปั่นไฟจะคอยกลบเสียงให้เรา เผื่อมีอะไรผิดพลาด ไอ้นี่จะเป็นหลักประกัน บล็อกทางเอาไว้ แล้วเราไปหามุมยิงจากด้านข้างหลอยมันจากไกลๆด้วยลูกธนู เงียบๆพอข้างบนมี2ตัว ถ้าโดนตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะลนพอมันลน มันจะลงมาเหยียบระเบิด ง้างสวยๆ เจาะกะโหลก
Spotted us!
มันเห็นละ ไปหากำบัง โดดลงมาไหม ใจไม่ถึงพอ มาดิ รอเฮียอะไร โมโลท็อปโอ้ข้างบนฝูงบัลเลอร์เผารวมแม่งเลย ยางสดยกแก๊ง ลงซ้ายลงขวาระเบิดคู่เลย
All right. We did it.
<laughs> ตายเรียบ โอ้ระเบิดได้ผลเว้ย เรื่องกับดักขอให้บอกบรฟชอบอยู่แล้ว drop กระสุนให้กูไหมโอ้ขาขาดเลย ระเบิดแรงจริง ทีเดียวรู้เรื่อง ระเบิดพร้อมกันสองฝั่งด้วยนะ
Give me a hand with this.
เฮลลี่มาช่วยกัน
All right.
โอเค
You ready?
พร้อมไหม เฮ้ยเฮ้ยรถมาชิบหายแล้วเร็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 วเข้ามาปิดปิด ค้ำเลยนั่นแหละ เฮ้ยเหี้ยเกือบไปแล้วมึง นิดเดียวจริง เฮ้ยข้างหน้า
Wait, wait, wait.
เดี๋ยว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 เฮียอะไรทางนี้ชิบหายมันบอกเพื่อน เดี๋ยวเฮียอะไรเรา อ้าวไอเฮนรี่แย่งคิว เฮียได้ละ
Come on, everyone.
ไปทุกคน ต้องปีนขึ้นหลังรถบรรทุก
Keep your eyes open. We ain't out of this mess yet.
ระวังนะมันยังไม่ปลอดภัย โอเคต่อตัวเร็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 ว เดี๋ยวมันเข้ามา ขึ้นไปเฮนรี่ เสียงรถใกล้เข้ามา เวรแล้ว มึง
We're good. Sam, let's go.
ได้อยู่แซมขึ้นมาเร็ว
All right, kid, come on.
โอเคขึ้นไปหนู สองตัวไป รถอยู่หน้าประตู เชียร์แล้ว เปิดรั้วเร็ว
Hurry!
เร็วเร็วเอลลี่ มันล็อกประตู ก็เออดีวะ เอาเชียร์เฮ้ย เอลลี่ บันไดหัก เวรกรรม แล้วกูจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย
Okay, we gotta get him up.
ออกไปมันจะพังประตูแล้ว เราต้องไปรับเขา
I'm sorry.
โทษที
We're leaving.
เราต้องไปแล้ว อะไรนะ
Bullshit!
เฮ้ย ไอ้บ้า
Now!
ไอ้เลว แม่งทิ้งเลยเฮียอะไรเนี่ยเฮนรี่ โอ้แม่งทิ้งให้ตายเลยเย็ดเคเอลลี่โคตร ใจ
We stick together.
รวมกันเราอยู่ เอาใจไปเลยเอลลี่ มานี่ เร็ว เปิด มาแล้ว เร็วเข้า เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน เร็วเร็วเร็ว มันหันมาแล้ว โอเค เร็ว มุด โอ้ยเกือบ คนยังไม่ถึงคาด อีกฝั่งหนึ่ง โดนล่าอย่างเต็มรูปแบบ จะไปไงเนี่ย
Get out of here.
มันต้องมีวิธีนะ
Fuck.
อู้เย็ดเค เป็นฝูง ใส่เกราะ ใส่หมวก semi-auto เล่นหัวก่อนเลย ยิงหัว หงายข้ามโต๊ะสนุก อีก3ตัว หลังกำบัง แหมหลบดีเกิน ย้าย ขวาตัว ซ้ายเข้า ยิง ยิง แตก เหลืออีก2 อยู่ไกลๆตัวหนึ่ง ปืนพก sniper หลัง cover ไม่โผล่ โดน ไม่ตาย แค่เจ็บ มันยังสู้ต่อเนี่ย จะปา molotov ก็เสียดายตัวเดียวไม่คุ้ม โผล่มาดิ นั่นแหละ ยังไม่ตายอีก มึงต้องตายได้แล้วนะ ซ้ำ โอเค ตายสนิท เปลี่ยนแม็ก ได้ยินเสียงรถอยู่ข้างนอก ยา10
And stay down.
ออกทางไหนวะ ออกทางนี้ โอเค ดึง เลื่อนออก นั่นแหละ แล้วก็แง้มประตูใช่ไหม มีโซ่ล่าม โอเค รอดไป ตาม ได้อยู่ ถึงสะพานแล้วเว้ย โอ้ยเชี่ยชิบหายละ พังประตู วิ่งสิครับโอ้ย มันออกมาแล้ว วิ่ง ใส่เกียร์หมา โดดข้าม เฮ้ย ซิกแซกซิกแซกยิงไม่โดนหรอก นี่ ลูกผิว ลูกผิว อุ้ยเชี่ย ไม่โดนไม่โดน แค่ล้ม สะดุด วิ่งไป วิ่งไป นี่เป็นเรื่องจริงว่าโดนยิงแล้วอะ ขนาดนี้ มึงยิงเป็น stormtrooper เลย ยิงโง่มาก วิ่งหนีรอด เชียร์แล้วสะพานขาด
How many bullets do you have left?
เหลือกระสุนกี่ นัด
They're gonna kill us!
มันจะ ฆ่าเรา
What other choice do we have?
มีทางเลือกไหมล่ะ
We jump!
โดดไง
No, it's too high and you can't swim.
ไม่ได้ สูงเกินไป เธอ ว่ายน้ำไม่เป็น
I'll boost you up, you run past them.
ฉันจะส่งเธอไป แล้ววิ่งหนี แม่งมาแล้ว มันจะเอาให้ได้ ไอ้เวรเอ้ย
You keep me afloat.
ช่วยพยุงหนูให้ลอย เอลลี่ไม่ได้ จะ โดด
No time to argue.
ไม่มีเวลาเถียง เอลลี่ เฮ้ย มันโดดไปแล้ว แม่งเฮ้ย โดดกระโดดวะ โอ้ย ใจถึงชิบหาย ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะ แต่ก็โดด โจเอล ขวาเร็ว ขวาเร็ว ได้แล้ว ได้แล้ว มา เฮ้ย โขดหิน เฮ้ย เอาหลังรับ กระแทกโคตรแรง สลบเลยนะ นั่นไง มาตื่นอีกทีบนฝั่ง โชคดียังได้ตื่น
Henry!
เฮนรี่เขาตื่นแล้ว
He's awake!
Hey, you.
เฮ้
We're alive.
เรารอด
<laughs>
Okay.
See?
<laughs> โอเค
What'd I tell you, huh?
เห็นไหมบอกแล้วไง
He's good.
<laughs> เขาสบายดี
Everything's fine.
ทุกอย่างโอเค
You know, Sam's the one who spotted you.
ถ้าแซมไม่เห็น
You guys are taking quite a bit of water.
แล้วก็ ป่านนี้จมน้ำตายคู่ไปแล้ว เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮนรี่
Henry! Get back! Hey, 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 hey!
ถอย ไปเบือก เฮ้
He's pissed, but he's not gonna do anything.
เขาโกรธแต่เขาจะไม่ทำอะไร
You sure about that?
มึงแน่ใจเหรอ หยุดนะ
Stop!
Joel?
โจเอล
He left us to die out there.
เมื่อกี้มันทิ้งเราให้ตาย
No,
ไม่
you had a good chance of making it, and you did.
คุณมีโอกาสรอดสูง และคุณก็รอด
But coming back for you,
แต่ถ้าผมกลับไป รับคุณ
you're putting him at risk.
จะทำให้เขาเสี่ยงไป ด้วย
Stay back.
ถอยไป
If it was the other way around, would you have come back for us?
ถ้าเป็นคุณล่ะ คุณจะกลับมารับเราไหม
I saved you.
ผมช่วยคุณไว้นะ
He saved me too.
จริงโจเอลเขาช่วยหนูไว้
We would have drowned.
ไม่งั้นเราจมทั้งคู่ เฮ้ย ที่พูดมาก็มีเหตุผล เอาวะ
It's fine, I'm okay.
ไม่เป็นไร สบายดี เกือบโดนโจเอลฆ่า2รอบแล้ว ไอเฮนรี่
You know, for what it's worth, I'm really glad we spotted you.
ที่อยากจะพูดก็คือ ผมดีใจที่เราเจอคุณ ก็เลยช่วยไว้ทัน ไม่งั้นตาย
Now, that radio tower, it's on the other side of this cliff.
สถานีวิทยุอยู่ อีกฝั่งของหน้าผา
Okay? Place is gonna be full of supplies.
โอเค ที่นั่นน่าจะมีของเพียบ
You're gonna be really happy you didn't kill me.
คุณจะต้องดีใจที่คุณไม่ได้ฆ่าผม
Hey, we're gonna search this area.
โอเคเราจะค้นที่นี่ให้ ทั่ว
See what we come up with.
ดูซิว่าเจออะไรบ้าง
That was intense.
เมื่อกี้ยังเดือด
You cool?
คุณโอเคนะ
Yeah.
เย้ได้อยู่
Let's go find that radio tower.
ไปหาไอ้หอคอยนี่กัน แม่งไว้ใจได้เหรอวะ เอ้ย มีปูด้วยวะ
Hey, maybe we can find something in that boat over there.
บางทีเราอาจจะหาอะไรได้จากเรือลำนั้น มีซากเรืออยู่ข้างหน้า ครับไม่ได้ไปก่อน ถือ Defender ไว้ ลูกดกดิ ข้ามไป
Keep your eyes peeled.
มองดูให้ทั่วนะ
Way ahead of you, kid.
แงอยู่แล้วไอ้หนุ่ม เกือบตาย <laughs> เกือบได้ฆ่าคน แม่งทิ้งให้ตายเลย แต่อย่างดีนะที่มันกลับมาช่วย ถ้าไม่ช่วยก็คงจม อย่างที่เอลลี่ว่านั่นแหละ เฉียดตายหลายรอบครับโจเอล เปิด ห้องคนขับ เอลลี่มายังเนี่ย
<sighs>
เพิ่งจะปีน
Whoa.
โอ้
What?
อะไรเหรอ
First time on a boat.
ขึ้นเรือครั้งแรกน่ะ
Well, it's a little bit different in the water.
ก็ถ้ามันอยู่ในน้ำมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
One step at a time.
เอานะก็ยังดี เข้าไปดูสิในนี้มีอะไร แอลกอฮอล์ผ้าสกอตเทป
Ellie,
หนังสือการ์ตูน
found another one of them comics.
เอลลี่ เจอหนังสือการ์ตูนอีกแล้ว เธอน่าจะถูกใจสิ่งนี้ เก็บไป แล้วก็เอกสาร boat note อ่าน ดูเหมือนว่ากูจะรอดจากหายนะและความวายป่วงมานานเกินพอ ช่วงเวลาในท้องทะเลของกูจบลงแล้วเสบียงกูใกล้หมด สภาพเรือพังยับเยิน และรู้อะไรไหม อีกไม่นานมันก็จะเกิดขึ้น เรากำลังจะได้เห็นสิ่งที่เหลืออยู่ของมวลมนุษยชาติ จะมีอะไรแย่ไปกว่านี้ ถ้าเจอศพกูรบกวนอย่าเหยียบกะโหลก อิช ISH คนเฮียอะไรชื่ออิช อิชวงไฟเลยว่ะ เอ้ยนั่นอีท คอยเอาตังไปซื้อขนมกลับมาก็โดนแม่ด่าแล้ว ถ้าลงไปฝั่งซ้ายจะเจออะไร ลอง เหมือนจะมีทางไปต่อ กัปตันเรือมันทิ้งโน้ตเอาไว้ว่ะ ศพน่าจะอยู่แถวนี้ ไม่ไกลไม่ไกล ซอกนี้ไม่น่าจะไปได้ ไม่มีอะไรเลย กูมาทำไมวะเนี่ย เพื่อ
For a second there, I thought you might shoot him.
เมื่อกี้หนูนึกว่าจะยิงซะละ
Yeah, I almost did.
ก็เกือบยิงอยู่เหมือนกัน
They're all right.
พวกเขาก็โอเค
I think it's good to have them around.
หนูว่าก็ดีนะที่มีเพื่อน ร่วมทาง
I think you're right.
ใช่เธอพูดถูก กระสุนกับไม้
Did everyone have boats back then?
ยุคนั้นใครๆก็มีเรือเหรอ
I had a 60-foot yacht.
ใช่ฉันมีเรือยอชต์ด้วย
Really?
No.
จริงเหรอ เปล่าพูดเล่น
Sarcasm.
ตลก
Making progress.
ก็ยังดีที่ตลกเป็น <laughs> ไหนบอกไม่รวยบอกมีเรือยอชต์เฉยเลย โจเอล ตลกกับเขาเป็นเหมือนกันนะเรา โอเค ต้องปีนขึ้นไปใช่ไหม เพราะใต้ท้องเรือไม่มีอะไรให้เก็บ ก็ตามนั้น ไว้ กลับไปหาพวกเฮนรี่ เพราะแถวนี้ไม่มีอะไรเลย
Hey, Ellie!
เฮ้เอลลี่
I think we found something.
เราเจออะไรบางอย่าง
Let's go see what it is.
โอเค ไหนไปดูดิ ตามเด็กมันไป รู ท่อ
Hey, I bet this goes all the way through.
ผมว่าทางนี้น่าจะไปได้นะ เฮ้ย ตรงนั้นมีศพ ศพไอ้กัปตัน วะ
Give me a hand with this.
มาช่วยหน่อย เดี๋ยวค่อยช่วย นอนตายคาขวดเหล้าอย่างนี้กูว่าใช่ ห้ามเหยียบกะโหลกใช่ไหมนี่ กูเหยียบเลย ยิ่งห้ามยิ่งทำ <laughs> ครับโมโลทอฟขึ้นมา พันกรรไกรยังไม่ได้ กรรไกรขาด โอเคหยิบขวดเหล้ามา มึงไม่ต้องใช้ละ กูขอ มาช่วยกันเปิด
All right, same time.
โอเค พร้อมกันนะ
Let's do it.
มา ดันกันเลย
All right, come on, kids, go.
เด็กๆเข้าไปก่อน เร็วสิ โอเค ตากูบ้างละ ค้ำไว้
All right, you go in.
เข้ามาเฮลี่ โอเค ช่วยกัน ดีนะมาสี่
Hey, flashlights out.
ปิดไฟฉาย
Sam, stay close.
แซม ตามมา ผมรู้นะ
Someone's finally learning.
เรียนรู้เร็วนี่เรา ทำไมต้องปิดไฟฉายวะ มืดจะตายห่าเปิดเดินเนี่ย ใครๆก็เปิด คงหมายถึงไอ้สองคนนั้นละมั้ง โอ้เยี่ยมไปเลย เข้ามาในท่อระบายน้ำมันแยกไปซ้ายอ่ะกูไปขวา
Joel, we should see what's over here.
โจเอล มาดูทางนี้ดี กว่า
All right, we'll check this side out.
งั้นเราเช็คฝั่งนี้ แยกกัน
I'm not a fan of this place.
ไม่ชอบที่แบบนี้เลย ไม่ชอบหรอกน่าจะอับมาก ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ คงจะอับและโคตรเหม็น ตรงนี้มีทางเข้า เอ้ย
Blocked.
โดนบล็อก เข้าไม่ได้ ต้องไปเลื่อนออก อะเจอรูแล้ว
If you can get it open, I can crawl through and clear that door.
ถ้าเปิดหนูจะลอดเข้าไปเปิดประตูให้
Oh, yeesh.
อิ ว
That is a big rat.
หนูตัวโคตรใหญ่ อย่าบ่นนักเลย เข้าไป เปิดประตูให้หน่อย จะเก็บของ นั่นแหละดีมาก ใช้แรงงานนรกเด็ก เอาให้คุ้ม ทำไมมีเพลงวะ ดึง แข็งแรงใช้ได้ เด็กคนนี้ไม่ไร้ประโยชน์ ไม่เหมือนแอชลีย์ใน Resident Evil 4 <laughs> แล้วก็
And voila.
วาล่า และจะภูมิใจที่ได้มีบทบาท มาขวางทางอีก หยิบมาให้หมดเลย
Do you think they'll join us?
คุณคิดว่าเขาจะไปกับ เรา
All the way to Tommy's?
จนถึงทอมมี่เลยไหม
I don't know.
ไม่รู้สิ
We're just gonna have to see how everything pans out.
เราก็ต้องดูไปเรื่อยๆก่อนนะ Sewer's Note อ่าน กูไม่อยู่ 2-3 เดือน โลกใบนี้แม่งค่อยๆเละเป็นขี้ หันไปทางไหนก็เจอแต่คนติดเชื้อ ส่วนคนที่ไม่ติดเชื้อแม่งก็จ้องแต่จะฆ่าเรา มวลมนุษย์กลับไปสู่ห่วงโซ่อาหารอีกแล้ววะ กูแปลกใจมากที่กูรอดมาได้นานขนาดนี้ ท่อนี้ปลอดภัยใช้ได้ ทางเข้าออกมีจำกัด ป้องกันง่าย และถ้าใครหลุดเข้ามา ก็จะหลงทางในเขาวงกต กูอาจจะไม่เก่ง แต่กูอาศัยว่องไว กูคงจะอยู่ที่นี่เรื่อยๆ จนกว่าจะอยู่ต่อไม่ได้ ขอเป็นมนุษย์หลุมหลบภัยไปก่อน โปรดอวยพรให้กูโชคดี อิช มึงอีกแล้วเหรอ ไอ้พวกที่อยู่คนเดียวแม่งชอบทิ้งโน้ต พูดคุยกับตัวเอง นึกถึงหนังเรื่อง Cast Away ที่ทอมแฮงค์เล่น ต้องคุยกับตัวเองตลอดเพื่อไม่ให้ลืมภาษา เพื่อประคองสติตัวเองไว้ มนุษย์คือสัตว์สังคม อะไรทำนองนี้ครับ มันต้องมีเหตุผลของ มัน
Hey, this way.
เฮ้ย ทางนี้
Looks like there's a path up ahead.
มีทางไปด้วย
Right here.
ทางนี้ ทางนี้ ตามเขาไป เดินทางผ่านท่อ เพราะเชื่อว่าจะไปโผล่อีกฝั่งของเกาะได้ง่ายๆ เป็นรูเลยว่ะ มีแสงจันทร์ลอดเข้ามาในนี้ได้ด้วย โอ้โห
Can we get out this way?
ออกทางนี้ได้ปะ มันก็ควรจะออกได้นะ
Nah, there's no way to reach that.
ไม่ มันสูงเกินไป
Well, I can't swim.
ว่ายน้ำไม่เป็น
That makes two of us.
เหมือนกัน ว่ายน้ำไม่เป็นสองคนเลย เวรแล้วไง
All right, Joel.
เอาละโจเอล
How do we get across?
จะข้ามไปยังไงดี
Guess we gotta figure something out.
มันก็ต้องคิดหาวิธีแหละ ค่อยหากัน part หน้าครับ 27 นาทีแล้ว ตัดจบเป็นละครไทย